ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวน้องพลัม เรามาดูความสามารถของน้องพลัมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ คือฉันบอกเลยว่าน้องพลัมเนี่ยเป็นตัวที่ท่าทอยเวอร์วังอลังการ ถ้าไม่เชื่อนะให้ดูอีกรอบ เธอเห็นตรงนี้ว่าอลังแล้วใช่ไหม ต้องไปดูตอนทอยจริงๆนะ ความสามารถของน้องพลัม คือฉันบอกเลยนะการ์ดฟรีที่ collab เนี่ย ความสามารถมันดีนะ เอามาเล่นได้จริงเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องพัมน้องลาเซล ความสามารถของน้องพัม เมื่อทอยเต่าก็จะมีโอกาส 70%เลือกทอยหน้าหลัง หลังจากนี้เราก็จะสามารถเคลื่อนย้ายในระยะแต้มเต่าที่เราทอยได้ เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์กก็จะมีโอกาส 70%ติดตั้งหลุมดำ skill ที่ 2 ก็จะไปทางสายล้มนะ เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์กก็จะมีโอกาส 70%ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่หมอก เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์กโดยตรงก็จะมีโอกาส 90%ดึงฝั่งตรงข้ามหน้าหลัง 4 ช่อง ฉันบอกเลยนะน้องพัมเนี่ย ถ้าอัพเต็มเลเวล 30 สามารถที่จะเอามาเล่นเอามาเปี้ยวได้เลย ความสามารถมันดี และจี้เครื่องรางลิงก์ความสามารถก็ดีอีก เป็นความสามารถของแปนยานนะ เมื่อเราก่อสร้าง 3 อาคาร เราก็จะมีโอกาส 45%ย้ายมายังตำแหน่งที่ยืน ไม่แสดงผลเติบโตทีละ 10%เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาส 65%สุ่มเพิ่มค่าผ่านทางคูณ 248 เธอมันเป็นความสามารถของแปนยานเลยนะ combo กับตัวละครอีก จี้เครื่องรางอื่นๆที่ฉันจะใช้ก็จะมีนี่เลย บัตรเชิญกระต่าย หมวกดิชาร์จ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นโดรนเนรเทศ เกมนี้ก็มาเจอกับบิสกิตอีโวเป็นสายวิก เรามีเนรเทศ เกมนี้น่าจะไม่ยากเธอ น่าจะสู้ได้ ตัวที่เราสู้ไม่ได้ไนกี้สู้ยากมาก ตอนจัดเซตไปเจอนะ บอกเลย มันสู้ยาก เธอตัวแจกฟรีกับตัว rate 30,000 40,000เนี่ย มันต้องอาศัยพลังงานเกมอวยจริงๆ เดี๋ยวเธอคอยดูท่าทอยน้องพัมที่ฉันภาคภูมิใจนะ คือมันอลังการจริงไม่อิงนิยาย เธอคอยดู เอาบิสกิตรีบทอย จี้เครื่องรางของบิสกิต เขามีเรืออวกาศ drop โดนสายลับ มันน่าจะแสดงผล2ครั้งไหม ชิ้นสุดท้ายก็เป็นหมวกใบพัดนะ มีโอกาสแพ้วิกบิสกิตอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่เราอย่าไปกลัวเธอ ถึงเขาจะมีความสามารถยกเว้นค่าผ่านทาง แต่มันเฉพาะ turn ของเขา เสี่ยงเหมือนกันนะ ป้ายสี โอเค ขอทอย4เธอดูท่าทอยน้องพัมนะ เนี่ย เอฟเฟกต์เวอร์วัง
พื้นที่พิเศษ
คือดี ซื้อป้องกันพื้นที่เลย เราต้องมีเมือง2เมืองนะ รายแรกกันป้ายสี และที่สำคัญ เราต้องทำให้เขา ติดเอฟเฟกต์ผลกระทบให้ได้ บัตรเชิญไม่แสดงผล คือถ้าเราทำให้บิสกิตติดเอฟเฟกต์ผลกระทบไม่ได้ บิสกิต recharge ฉ่ำเลยนะ ขอซื้อป้องกันพื้นที่ อธิษฐานในใจเธอ เอฟเฟกต์ ต้องแสดงผล โอเค รอดจากเจ็ตทีเนี้ยเหลือแค่ป้ายสีที่ต้องลุ้น
ยอด
คือน้องพัมอ่ะ ความสามารถมันเป็นสายลมมาตรฐานเธอ เอามาเล่นล้มได้นะ เล่นได้จริงด้วย ถึงมันจะไม่ใช่สายล้มที่แบบว่าหวือหวาอย่างสายล้มตัวท็อป ความล้มพิสดารพันลึก แต่น้องเล่นล้มได้ คือเป็นสายล้มมาตรฐานเซิร์ฟไทยอ่ะ เอาอย่างนี้เลย มีแปนให้ มีดูดให้ มีเกาะลอยฟ้าหลุมดำให้อีก เธอ skill ดีนะ จัดจี้เครื่องรางแบบเสริมให้น้องอ่ะ เปรี้ยวได้เลย แต่ความสามารถน้องก็แอบไม่ค่อยแสดงผลเหมือนกันนะ ดูดเมื่อกี้เนี้ย ยากอยู่นะ ไม่รอดละบิกิต โอ้อยากหาหนทางรอดได้อีกเหรอ ฉันยังมีโอกาสแพ้วิกอยู่นะเนี่ย ถ้าบิกิต ป้ายสีได้ โอ้เธอ อย่าประมาทบิกิตนะ เขาเสี่ยงลุ้นป้ายสีสุดเลยนะ โอ้เธอแพ้ นั่นไง น้องพัมที่ฉันภาคภูมิใจไม่รอดแล้ว โอ้น้องพัมเจอบิดกิตอย่างสะบัดสะบอม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นี่เจอใครยอมลา
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ่ะถือว่ายังดี ได้ทอยคนที่สอง ถึงจะเป็นยอมลา3 วันแต่จี้เครื่องราง ไม่ดีเท่าเราเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ความสามารถเขากินขาดนะ อย่าทำเป็นเล่น ถ้าทอยอลังการก็ไม่ช่วยให้รอดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อธิษฐานในใจ ต้องเสี่ยงอ่ะ
4
12ไปเลย
12
แป้นของน้องต้องแสดงผลรีบเปิดฉาก
ตกพื้นที่พิเศษ
ซื้อป้องกันพื้นที่อ่ะประมาณนี้เธอเมืองตรงนี้เลย สร้าง 3 คือแป้นของน้องเปอร์เซ็นต์มันก็ค่อนข้างสูงนะ
ตาฉันแล้ว 2
เริ่มต้น45ไม่แสดงผลเติบโตทีละ10ทอยถอยหลังเธอ
7
ฉันขอวาร์ปลงพื้นที่พิเศษ มีผนึกมาเบิลไหมป้องกันพื้นที่ละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เธอเราประมาทยอมลาไม่ได้นะ เขามีหมวกเกี้ยวด้วย เที่ยวรอบโลกละกัน
6
เมื่อกี้ดูดไม่ติดใช่ไหม นี่ไงยอม ลาแก้แค้นคืนละ ดีนะที่เราวางดักไว้กันทอย2
12
เหาะมาปะเนี่ย เธอเมืองยอมลาเมืองยอมลาไม่แพงแต่เมืองฉันน่ะแพง
7
พื้นที่ปรโลกฉ่ำเลยนะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
2ก่อน อ่ะไม่เป็นไรเธอลุ้นบัตรเชิญ น้องพัมอย่าไปกลัวยอมลาต้องสู้ถ้าไม่สู้เนี่ยน้องไม่มีทางรอดนะ พลาดให้พื้นที่ปรโลกนิดเดียวไต้หวันเลยนะน้องพัม ขอถอยหลังเธอ
12
ลงพื้นที่พิเศษนะ ถ้ามีผนึกมาเบิลจะซื้อมาเลย ยอมลาไม่รอดละ ศึกนี้ต้องเป็นของน้องพัม เขาจะยอมไหมเธอ
ยอด
สู้เหรอ ดีนะที่บัตรเชิญเราแสดงผลไม่มีโอกาสให้เขาได้ยื้อชีวิต
ฉันคือสุดยอดนัก
ถ้ามีโอกาสสักนิดนึงนะ ถ้ายอมลาเขามีการป้องกันนะ น้องพัมของฉันไม่รอด เจอเกตา สู้เธอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
จี้เครื่องรางอะจี้เครื่องรางแน่น
เป็นคนที่สอง
มีบัตรเชิญกุหลาบรองเท้า super dimension เธอคิดว่าจะรอดไหมยังดีนะที่มีอานิสงส์ผลบุญได้ทอยคนที่สอง เขามีโดนการเดียนและหมวก
10
ไทเทเนียมโจมตี สายเปิดโอลิมปิกกับสายดูด พื้นที่ของเกตาก็ยังเป็นปัญหานะ
ทีมมอบรางวัล
ถึงเราจะมีพื้นที่หมอก แต่เกตาก็พังไม่พักเลยนะ ไหนจะพื้นที่ทำลายเปิดโอลิมปิกทำลาย
2
น้องพัมต้องสู้เธอ เราจะต้องพาน้องพัมไปถึงฝั่งฝัน
สร้างแลนด์มาร์ค
คือเรามีบัฟได้เปรียบตรงนี้
ทีมมอบรางวัล
อย่าพลาดขอแค่เนี้ยเราอย่าทำน้องพัมพลาด ถ้าพลาดปุ๊บเมืองของเกต้าก็น่าจะแพงนะ
มอบรางวัล
มีออฟล็อกเมืองคูณไหม ไม่มีแต่ว่ามีเพิ่มค่าผ่านทาง2เท่า บวกกับพื้นที่โคมไฟอีก ถือว่าแพง ดีนะที่ยังเป็นเพียงแค่เกต้าอีโวอะ ถ้าเจอคอร์สนี่หนักกว่านี้เลยนะ
มอบรางวัล
ทอย12ถอยหลังได้ไหมเธอ ไม่ อย่าลืมอย่ามาติ๊ก น้องพัมเป็นใครน้องพัมมีอะไร น้องพัมมีเกาะลอยฟ้า
ตกพื้นที่พิเศษ
ขอซื้อผนึกมาเบิ้ลเลย เมืองซักประมาณนี้ สร้าง3เลย
ตาฉันแล้ว
แต่ไม่แสดงผลทอย12เลย
11
ท้าทายอำนาจมืดน้องพัมสุด
ตกพื้นที่พิเศษ
ฉันว่าต้องเปลี่ยน อ่ะไม่มีป้องกันพื้นที่ก็ผนึกมาเบิ้ลเหมือนเดิม
สร้างแลนด์มาร์ค
น้องพัม ช็อกเลยนะ ดูด 90% ไม่แสดงผลแล้วมาแสดงผลตรงเนี้ย ตรงที่เกต้าไม่ยืนอยู่เนี่ย จิตใจน้องพัมทำด้วยอะไร จะรอดไหมเนี่ยเธอดีนะที่เขาไม่ทอยเบิ้ล แต่เขาก็สามารถเคลื่อนย้ายมาได้นะ อ่ะความสามารถไม่แสดงผล12ถอยหลัง
9
9เหรอ ยังไงดีเธอ
ตกพื้นที่พิเศษ
แปนของน้องจะแสดงผลไหม ไม่แสดง แย่ละพัม โอเคเขาทอย3ถ้าทอยเบิ้ลเนี่ยการโจมตีของเกต้ามันจะหนัก
3 เก็บไว้ใช้ทีหลังแล้วกัน
ถ้าทอยไม่เบิ้ลยังพอมีโอกาสลุ้นอยู่ เรามีการป้องกัน4ชั้น มีเนรเทศ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ได้อยู่เธอได้อยู่พอได้ล้างตา
ตาฉันแล้ว
2เลย
Double 2
อย่าไปน้อยใจ
สร้างแลนด์มาร์ค
อธิษฐานในใจโอ้โหกลับเมืองไม่แสดงผล
แล้ว
งั้น12ถอยหลังเธอ
Double 12
ดูดอีกครั้งหนึ่งนะน้องพัมถ้าดูดไม่แสดงผลเนี่ยร้องเลยนะ กลับเมืองมาหูไม่กลับ
7
เธอคิดว่า ครั้งเนี้ย จะกลับเมืองไหม คือที่ลุ้นเลยนะ มาเธอ ติดเอฟเฟกต์ผลกระทบใช้ overcharge ไม่ได้
เจ๋งอะ
รอดยากแล้วเกต้า อีกครั้งหนึ่งเธอดูดหน้าหลัง4ช่อง
เจ๋งอะ
ได้อยู่นะ พอได้อยู่นะ พอมีความหวังที่จะรอด ถึงมันจะเป็นพื้นที่โคมไฟก็เถอะ เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าหาโอกาสใหม่ น้องพัมดูด 90 ไม่แสดงผลบ่อยเหมือนกันนะ หรือมันเป็นเพราะอันเนี้ยเธอ พื้นที่หมอก
พื้นที่พิเศษ
เขาน่าจะไปตรงพื้นที่โคมไฟ เอ้า คือมันยังมีพื้นที่ว่างนะ แต่เขาไม่ไป เขาคิดว่าตอนนั้นเขายังเหลือโล่1ชั้นหรือเปล่า 12 ได้ไหม
Double 12
ครั้งนี้แป้นของน้องต้องแสดงผลนะ ตรงนี้ไม่มีพื้นที่โคมไฟนะเธอ ได้ เกต้าจ่ายแบบจุกๆ
ยอด
75M
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ก็ถือว่าแพงอยู่นะ ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิวน้องพัม ถือว่าน้องดีเธอตัวละครชายท่าทอยอลังการ skill สายล้ม ถ้าใครยังอัพไม่เต็ม 30 เนี่ย ถือว่าพลาดนะ พาน้องออกมาเล่นได้ น้องเล่นได้จริง คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ